สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้กับลาวพัฒนาของเจ้ฟองเบียร์ประจำมื้อนี้ครับ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่ะไปเบิ่งกันว่าเจ้ฟองเบียร์เพิ่นให้ เน้นตัวใดครับ เจ้ฟองเบียร์มื้อนี้เพิ่นให้เน้นที่ห้านะครับห้า สองตัวห้าสี่ห้าสองห้าหก ครับเม็ดเดียวห้าสาม เจ็ดห้าเจ็ดสามห้าครับ เม็ดเดียวห้าสามเจ็ดสามห้า นะครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ของเจ้ฟองเบียร์ครับเอาแคปไปเลยเด้อใกล้เวลา ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เอาลาวพัฒนาออกประมาณ เริ่มตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป ผล รัฐรางวัลที่หนึ่งมันก็สิประมาณสัก สองทุ่มยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าประมาณนี้อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ